ตุ๊กตาหินจีนที่วางโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างประตูและจุดต่างๆ ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพธิ์เป็นหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนที่ไม่ขัดตากับวัดไทยได้เป็นอย่างดีทำให้ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงดงามกันอย่างไม่ขาดสาย
นอกจากความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็ตุ๊กตาจีนที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแล้วนะคะรูปฤาษีดัดตนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่ได้รับความสนใจนะคะเพราะมีการสอดแทรกในเรื่องของการออกกำลังกายตามแพทย์แผนไทยค่ะ
รูปปั้นท่าฤาษีดัดตนตามจุดต่างๆในวัดเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลกเป็นการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยในด้านสุขภาพเป็นหนึ่งภูมิปัญญาไทยที่มีคุณค่าต่อการเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์นักท่องเที่ยวชาวไทยคนนี้บอกกับทีมข่าวว่าวัดนี้เป็นแหล่งเรียนรู้มากมายจึงเป็นวัดแรกในกรุงเทพมหานครที่อยากมาเที่ยวชม
เป็นวัดที่มีการเรียนรู้เรื่อง ตำรับยาแผนโบราณ หรือก็เวลาเราไปซื้อพวกยาหม่องอะไรจะมีคนพูดถึงเรื่องวัดโพ แล้วก็ก็เลยทำให้สนใจ เวลามีเพื่อนต่างชาติมาก็จะพาเขามาที่วัดนี้เป็นวัดแรก ครับ แล้วก็ อย่างเช่นตอนนี้อย่างพี่ไปอยู่อย่างเวียดนามอย่างเงี้ย เรื่องสปาเรื่องนวดแผนโบราณ รู้สึกว่าทุกคนนี่จะรู้จักหมดเลย แต่นี้เราก็มอง รู้สึกความภาคภูมิใจว่าหลักๆคือมาจากบ้านเราคือวัดโพที่นี่เอง โดยที่รูปเหมือนที่เราเห็นว่ารูปฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นการที่ว่า ท่าดัดอะไรลักษณะแบบแก้คลายเมื่อยของท่านเวลานั่งสมาธินานๆ
ด้วยสถาปัตยกรรมความงดงามในหลายๆด้านทางพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนพระเจดีย์ที่สวยงามและประดับประดาด้วยกระเบื้องเคลือบแบบจีนแหล่งเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์จึงทำให้วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามติดอันดับแปดสถานที่เที่ยวที่โดดเด่นของทวีปเอเชียประเสริฐแสนประเสริฐถ่ายภาพนวลจันทร์แช่มชูกูล เดลินิวส์ทีวี รายงาน